The river.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับวุ้นว่าน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่า MBK เราทำธุรกิจอะไรบ้าง ทั้งธุรกิจกอล์ฟ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยว ธุรกิจศูนย์การค้า ธุรกิจการประมูล ธุรกิจอาหาร ที่นี่พูดได้เลยว่าเป็นที่ที่รวมเกือบทุกธุรกิจของเราไว้ เราเรียกอาณาจักรนี้ว่า Riverdale District ที่แรกก็ไปพบกับสนามกอล์ฟ Riverdale Golf Club สนามกอล์ฟที่ออกแบบเป็นพิเศษ ออกแบบลูกเนินต่างๆ เพื่อท้าทายความสามารถของนักกอล์ฟ เสมือนตีอยู่ในหุบเขาจริงๆ และใกล้ๆกันก็คือสนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับ เปิดให้บริการทั้งกลางวันและกลางคืน จะว่างเวลาไหนก็มาลงสนามกันได้เลยตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พาร์ค Riverdale เป็นโครงการบ้านพร้อมอยู่ที่ตั้งอยู่ภายในสนามกอล์ฟ รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายและสมบูรณ์แบบที่สุด The Riverdale Residence วิลล่าระดับหรูบนที่ดินแปลงใหญ่ ริมสนามกอล์ฟ Riverdale เปิดรับทัศนียภาพแบบพาโนรามาจากธรรมชาติ สุนทรียภาพแห่งการใช้ชีวิต พิเศษ พนักงาน MBK เพียงแนะนำลูกค้าหรือผู้ที่สนใจจะซื้อบ้าน เพียงแค่มาลงทะเบียนเซ็นสัญญา ก็ได้รับส่วนแบ่งไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากราคาบ้าน นี่เลยนี่เลย เรากำลังจะพาเดินเข้าไปที่นี่ดีโฮเทลบางกอกกอล์ฟคลับ ที่พักสะดวกสบายที่ตื่นมาแล้วก็เจอกับวิวสนามกอล์ฟให้ได้พักสายตาแล้วก็ผ่อนคลาย และเรากำลังจะมีโครงการสวนเมลอนของธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวที่ดำเนินการอยู่ โดยผลผลิตล็อตแรกจะออกมาในช่วงสิงหาคมนี้ สายไหนก็ตอบโจทย์เมื่อมาที่ศูนย์การค้า The Nine Center ติวานนท์ จุดนัดพบใหม่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ที่ใช่ แหล่งรวมอาหารและเครื่องดื่ม จากร้านค้าชื่อดังให้เลือกอย่างจุใจ ช็อปไปก็เห็นวิวสนามกอล์ฟสวยๆด้วยนะ อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์การค้า The Nine Center ติวานนท์นะคะ ไปกันต่อที่นี่เลยจ้า นี่เลยเรามาอยู่กันที่บริษัท Apple Auto Auction Thailand ลานประมูลรถที่ใหญ่ที่สุด ตอกย้ำเป็นผู้นำด้านธุรกิจประมูลรถยนต์มือสอง ครบวงจรแบบ One Stop Service นี่ก็ลานประมูล โน่นก็ลานประมูล นั่นก็ลานประมูล ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้เลยนะ และนี่เลยเรามาเช็คอินกันที่สำนักงานบริษัท พี อาร์ จี Corporation จำกัดมหาชน ข้าวมาบุญครองแน่นอนว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยิน หรือได้ลองทานข้าวมาบุญครองเป็นข้าวสารบรรจุถุงรายแรกของเมืองไทย และนี่จ้าเราก็พามากันที่โชว์รูมของข้าวมาบุญครอง ข้าวมาบุญครองตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับทุกคนในครอบครัวไปต่อกันเลยที่ Riverdale Marina ศูนย์กลางบริการดูแลเรือแบบครบวงจรด้วยมืออาชีพและทันสมัย จุดหมายปลายทางแห่งใหม่ของคนรักเรือที่ได้มาตรฐานและสร้างความปลอดภัยให้กับเรือ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเย็นๆ มาดูพระอาทิตย์ตกวิวสวยแน่นอนและนี่ก็คืออาณาจักร Riverdale District ที่รวมหลากหลายธุรกิจของ MBK แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย